จ้างตัดคลิปไหมเวลาพี่ให้ตัด
ไม่ค่ะ ตัดให้ฟรีตลอดชีวิต
เฮ้ยพูดเองนะ
คุณเองถ้าไม่ทะเลาะกันนะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าว
พี่อย่ามาทะเลาะกับหนูละกัน
พี่ทะเลาะกับใครพี่พี่เคยทะเลาะกับใครเหรอ
อ้าวถ้าทะเลาะกันแล้วหนูมันจะมาตัดคลิปพี่ทำไมล่ะถูกปะล่ะพูดถึงความ
ไม่แล้วพี่
make sense อะ
พี่เคยทะเลาะกับใครเหรอพี่ไม่เคยทะเลาะกับใครเว้ย
โอเค เราก็อย่าตีกันถ้าเราถ้าเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันนี้หนูตัดให้ได้ตลอดชีวิตไม่คิดตังค์
เฮ้ย ได้
ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็แล้วแต่คลิปยาวคลิปสั้นทำให้ได้หมดเลยค่ะ
ได้ส่งมาสักห้าชั่วโมง
มาให้หนูตัดเหลือห้านาที
เออพี่ไปต่างประเทศมาประมาณห้าวัน
ทุกคนรู้ไหมคลิปไอรอนแมนอ่ะเขาถ่ายมาสามสิบห้านาทีนะหนูตัดเหลือสองนาที
ใช่เบสเก่งมาก
ตอนแรกจะเอาให้เหลือหนึ่งนาทีแต่ว่ามันจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมครับมืออาชีพไงเขาเป็นมืออาชีพ
สอนพี่แจมตัดเถอะไม่ต้องหรอกให้เขาเล่นละครทำงานอย่างอื่นไปหนูทำเองตรงนั้น
ตัดยากนะคือผมว่าตัดอะไม่ยากหรอกแต่เซนส์การจะเอาช็อตไหนอะมันยาก
เฮ้ยพี่ว่าหนูฉลาดเหรอเนี่ย
ใช่หนูเก่งหนูมืออาชีพไงมันเป็นอาชีพหนูไง อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่นวดให้แล้วนะ
ไม่ต้องต้องนวดตรงนี้
ใช่
ไอ หนึ่งทุ่มตรงนะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันนี้อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง ส่วนพรุ่งนี้
ตรงนี้หรอที่มันแข็งๆเนี่ยนะ
เออใช่ปวดว่า
ทำไมมันแข็งวะ
มันยืนเยอะ ส่วนพรุ่งนี้นะครับเราเปลี่ยนเวลาเป็นหกโมงเย็นนะครับผม
เฮ้ยวันนี้คนดูสองพันกว่าเลยอะ
เออว่ะเพิ่งเห็นสองพันเอ็ดเลยอะ
หรือว่าเพราะว่าเมื่อวานเราไลฟ์แล้วคนแชร์กันเขาก็เลยมา
เออน่าจะใช่คนดูเยอะมาก
พี่มันแข็งมากเลยพี่ไปทำอะไรมาพี่ไปนอนผิดท่าท่าผิดอะไรมันเนี่ยหนูกดลงไปน่ะเห็นปะ
โอ้เจ็บ
แข็งปะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่นวดแล้วนะงั้น หรือจะนวด
เออยังเจ็บอยู่
ต้องชอบแหละ
อะไรนะครับ
ต่อไปดีนะไม่ตัดคลิปให้นะ
ชอบชอบชอบครับ
ต้องชอบแหละค่ะ
เออ
เราเอาคลิปเราเป็นตัวเป็นแบบ กันไว้อยู่อะเขาไม่กล้าทำอะไรหนูหรอก
ใครไม่ชอบเบสวะในกองเนี่ย
เยอะแยะ
วามหน่อยใครไม่ชอบเบสบ้างยกยกมือหน่อยครับยกมือหน่อย
เยอะแยะแต่พูดไม่ได้ พุ่มกลับแล้วหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องนับเลย ใครอยู่
อ๋อเหรอ
เออ
ทุกคนต้องชอบหนูหมดทุกคนกลัวหนูโพสด่า
ใช่เดี๋ยวเบสโพสด่า
เดี๋ยวหนูโดนเดี๋ยวหนูแขวนเขาแบบเห็นหนูยอดฟอลเยอะเขากลัวโดนแขวน
เออเดี๋ยวเบสโพสด่า
เขาก็เลยต้องชอบหนู
ยุ่งเลยคราวนี้
หนูไม่เคยโพสด่าใครหัวตลก เข้าใกล้ได้ไหมอ่ะ เข้าใกล้ได้ไหม
ตามเขาดิ
ขอเข้าใกล้
เบสเข้าใกล้ผมได้ไหม ได้เนี่ยได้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 
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยใกล้ไปโอ้โหเบสตกใจโอ้โหมึงว่าอะไร เออมีอะไรปกติ
น่ะเดี๋ยวเหงานะเหงาเลยปิดกล้องปุ๊บเหงาไม่เจอหนูอ่ะพูดเลยเหงาแน่ไม่มีคนปั่นไม่มีคนตลกอย่างเงี้ย
เออ เออ